สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการลงนามประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับกัญชาหรือกัญชงในสถานศึกษาส่วนราชการหรือหน่วยงานในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการค่ะ นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าภายที่ประเทศไทยประกาศปลดล็อกกัญชาอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ล่าสุดได้ลงนามในประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องแนวทางการปฏิบัติเกี่ยวกับกัญชาหรือกัญชงในสถานศึกษาส่วนราชการหรือหน่วยงานในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการโดยที่เป็นการสมควรกำหนดมาตรการป้องกันและเฝ้าระวังปัญหาที่อาจเกิดจากการใช้กัญชาหรือกัญชงในนักเรียนนักศึกษาหรือบุคลากรในสถานศึกษาส่วนราชการหรือหน่วยงานในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการประกอบกับประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องสมุนไพรควบคุมกัญชาพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำหนดให้ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีไม่สามารถใช้และเข้าถึงกัญชาได้ดังนั้นกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงสาธารณสุขและราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยประชุมร่วมกันเพื่อกำหนดแนวทางการปฏิบัติเกี่ยวกับกัญชาหรือกัญชงในสถานศึกษาส่วนราชการหรือหน่วยงานในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการให้เหมาะสมโดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จึงออกประกาศแนวทางการปฏิบัติเกี่ยวกับกัญชาหรือกัญชงของสถานศึกษาส่วนราชการหรือหน่วยงานในสังกัดหรือในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการไว้ดังนี้ หนึ่ง สถานศึกษาส่วนราชการหรือหน่วยงานในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการห้ามใช้กัญชาหรือกัญชงกับนักเรียนนักศึกษาหรือบุคลากรโดยเด็ดขาดเพราะอาจมีผลต่อการพัฒนาสมองของนักเรียนนักศึกษาหรือบุคลากร สอง ห้ามมิให้นักเรียนนักศึกษาหรือบุคลากรของสถานศึกษาส่วนราชการหรือหน่วยงานในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการใช้กัญชาหรือกัญชงเพื่อการนันทนาการใดๆเพราะอาจเกิดผลกระทบต่อสุขภาพได้ทั้งในระยะสั้นและระยะยาวเช่นอาการทางจิตและระบบการทำงานต่างๆของร่างกาย สาม ให้ผู้บริหารสถานศึกษาส่วนราชการหรือหน่วยงานในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการกำกับควบคุมร้านค้าที่จำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มในบริเวณสถานศึกษาส่วนราชการหรือหน่วยงานในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการให้งดจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีการผสมส่วนใดๆของกัญชาหรือกัญชงอีกทั้งห้ามมิให้นักเรียนนักศึกษาหรือบุคลากรของสถานศึกษาส่วนราชการหรือหน่วยงานในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการนำอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีการผสมส่วนใดๆของกัญชาหรือกัญชงเข้ามาบริโภคในสถานศึกษาส่วนราชการหรือหน่วยงานในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการอย่างเด็ดขาด สี่ ให้ผู้บริหารสถานศึกษาส่วนราชการหรือหน่วยงานในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนการฝึกอบรมหรือการผลิตสื่อนวัตกรรมเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการใช้กัญชาหรือกัญชงและอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากการใช้สารสกัดจากทุกส่วนของพืชกัญชาหรือกัญชงที่เกินปริมาณตามที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศกำหนดให้แก่นักเรียนนักศึกษาบุคลากรผู้ปกครองประชาชนหรือชุมชนที่อยู่หรืออาศัยบริเวณใกล้เคียงกับสถานศึกษาหรือหน่วยงานเพื่อสร้างสังคมที่ปลอดภัยจากอันตรายของกัญชาหรือกัญชงค่ะ ห้า การใช้กัญชาหรือกัญชงเพื่อการรักษาต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของแพทย์หรือการใช้กัญชาหรือกัญชงเพื่อการศึกษาวิจัยต้องอยู่ภายใต้การกำกับควบคุมและดูแลอย่างใกล้ชิดของผู้บริหารสถานศึกษาหัวหน้าส่วนราชการหรือหัวหน้าหน่วยงานนั้นๆ หก นอกจากแนวทางที่กำหนดไว้ในประกาศฉบับนี้แล้วผู้บริหารสถานศึกษาหัวหน้าส่วนราชการหรือหัวหน้าหน่วยงานของสถานศึกษาส่วนราชการหรือหน่วยงานในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการอาจออกมาตรการหรือแนวทางปฏิบัติเพิ่มเติมเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจากกัญชาหรือกัญชงได้ทั้งนี้เพื่อให้เหมาะสมและสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาส่วนราชการหรือหน่วยงานในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการนั้นๆได้ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปค่ะ